นี่คือสิ่งที่คุณตาเขาอยากกินนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ถ้าจะว่าข้าวเกรียบกุ้งก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันมีหลายสีเหลือเกิน
รู้จะมีฟันเคี้ยวหรือเปล่า
เราจะพาไปจอบดูคุณตานะครับว่าเขาทำอะไรของเขา ฮัลโหล
ของโปรดเนาะ อะไรมาแลกก็ไม่เอา
คุณตาทำอะไรเหรอ
จี้เขาเขียบ บ่
เขา
มีเขาจดหมาก็เลยเฮ็ดว่าสิเฮ็ดเองหรอก
มันคืออะไร
ว่าจะทำเองแต่มันไม่มีจดหมาอันนี้มันพึ่งฮ้อนอย่าไปแกะบ่กอบ
เอาตรวจคนได้ไหม แซ่บครับแซ่บ
ก็ทำสูตรโบราณเนาะ
นี่คือวิธีย่างครับ ต้องใส่เตาไฟเท่านั้นนะครับ เอาปิ้งแก๊สได้ไหมตา
ใครพาให้ปิ้งแก๊สเป็นบ้า ก็จะทำเองนะแต่มันไม่มีจดหมาย ทำเองก็เป็น
แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเราจะปิ้งไฟประมาณเท่าไหร่
ไฟอ่อนๆก็ไฟแรงก็ไหม้นะ นี่ไฟขนาดนี้เลยแล้วก็พลิกมันบ่อยๆอย่างเงี้ยเห็นไหมไหม้แล้ว ถ้ามัวแต่พูดอยู่
จะมีอะไรฝากกับคลิปนี้ไหมครับ มีอะไรฝากถึงยายก้อไหม
นี่ โอ้เขาโป่งคุณเลยไหมคุยอยู่
มีอะไรฝากถึงยายก้อไหมเกี่ยวกับเรื่องข้าวโป่ง
ไม่มีหรอกไทยสุรินทร์กินไม่เป็นหรอก ไทยสุรินทร์เขาไม่ทำนอกจากขอนแก่นสารคามอุดรทำ จังหวัดเลยก็ไม่มี
ชอบเวอร์
นี่อันนี้ก็ทำสูตรโบราณนะเนี่ย
แค่นี้ก่อนนะครับ
ดูจาก
เพราะว่า เราได้กินแล้วอร่อยมาก